หลังจากที่รัฐบาลมีมาตรการคลายล็อกดาวน์นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็มีโอกาสออกจากบ้านใช้ชีวิต นอกจากจะได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ทำมานมนาน หลายๆคนก็ออกเดินทางไปท่องเที่ยวแบบจริงๆสักที เบื่อการเที่ยวทิพย์เต็มที่แล้ว ผมเองก็ตัดสินใจนะครับ ขับรถออกจากบ้านมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงจังหวัดประจวบ เมืองที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็เคยเที่ยวกันแบบทะลุปลุกโปร่งแล้วแหละ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมอยากจะเที่ยวเมืองเดิมในมุมมองใหม่ๆ เป็นทริปท่องเที่ยวที่ได้ทั้งเยียวยาตัวเอง สามารถสร้างความยั่งยืน คืนกำไรกลับไปสู่สังคมและก็โลกใบนี้ไปพร้อมๆกันได้ ที่จะทำให้ช่วงเวลาของการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันคุ้มค่า ได้อะไรที่มากไปกว่าออกไปท่องเที่ยวเฉยๆ ประจวบเหมาะพอดิบพอดีนะครับ ที่ผมได้ Ford Ranger Wildtrak มาทดลองขับ เลยถือโอกาสเทสรถไปในตัว เพราะ Wildtrak คันนี้เนี่ยผลิตมาเพื่อการตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายอยู่แล้ว ขับในเมืองก็ดูเป็นกระบะแบบสปอร์ตพรีเมียม แต่ถ้าต้องลุยเนี่ย Wildtrak สี่คูณสี่ หรือว่า Wildtrak โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้เนี่ยก็ลุยได้ไม่มีถอยเหมือนกัน คือเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ย เราอยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คือผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันผมไม่นึกว่ามันจะมีภาพนี้เนี่ยอยู่ในจังหวัดนี้บรรยากาศแบบนี้อยู่ในจังหวัดนี้อ่างเก็บน้ำที่นี่เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำอ่างหินนั่นเองนะครับพอเลี้ยวเข้ามานี่แบบเฮ้ย นี่มัน นี่มันอยู่ทางภาคเหนือหรือเปล่าเต็มไปด้วย ภูเขาแล้วแบบเขียวขจีแล้วสวยงามมากๆแล้วก็อุณหภูมิมัน drop ลง drop ลงก็อาจจะเป็นช่วงฤดูที่เรามาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าประจวบมีอย่างนี้ด้วยคือมันยังทำให้ผมรู้สึกแบบเออมันตื่นเต้นกับการเดินทางพอเจออะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ hidden สุดๆนะครับแต่แน่นอน ด้วยความที่มัน มัน hidden เนี่ย ทางเข้ามันก็จะมีความแบบ hidden อยู่เหมือนกันนะครับก็โชคดีที่เรามากับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak <laughs> สีสวยใช่ผมชอบสีนี้มากเลยนะครับแล้วก็เราสามารถขับลุยมาได้แบบ คือทุกสภาพถนนอะ อย่างไม่ไม่เป็นปัญหา คือแน่นอนแหละเรามาครั้งนี้เราก็อาจจะมาเปิดด้วย เรื่องของ ลานกางเต็นท์ campsite ที่อาจจะ hidden นะสำหรับหลายๆคนหลายๆคนก็ อาจจะเคยมาแล้วก็ยินดีด้วยสำหรับใครไม่เคยมาก็ก็บอกก่อนนะฮะก็โทรมาจองก่อนเพราะว่าเขารับ จำนวนค่อนข้างจำกัดแต่แน่นอนมาที่นี่ที่ประจวบนะครับนอกจากที่นี่จะ hidden แล้ว เราจะไปอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่า hidden หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่คู่กับประจวบอยู่แล้วเพราะติดทะเลก็แน่นอนเรื่องราวของแบบ พี่ๆที่ทำประมง ผมว่ามันมีเรื่องราว hidden แล้วก็น่าสนใจที่ ที่น่าค้นหาอยู่ เราจะได้เรียนรู้ อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับ สัตว์น้ำอาหารทะเลแล้วก็ความเป็นประจวบมากขึ้น นะ อี พี นี้จะได้จะได้กลมกล่อม วิวเนี่ยรับรอง ประมาณเจ็ดวิว แล้วอะ รถดีมากขายรถหน่อย เขาก็ มาสปอนเซอร์เราอีกแล้ว แล้วก็ไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้พรีเซนเตอร์หล่อๆ ที่ฟันห่างๆ ที่ชื่อว่า เร แม็กแวลู ทุย ไม่ขำเลยอะ
ค่ะเนี่ยกั้นหัวเราะตัวสั่นเลย เมื่อกี้นี่กล้องสั่นเลยนะกึกกึกนี้เลย
เคยเจอกาแฟสาดปะ
หนู spoil ไปเหรอ
คือถ้าเกิดขับ Ford Ranger Wildtrak มาเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนี่ย อยากจะขน prop กางเต็นท์จัดเต็มใส่กระบะมาเยอะแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวฝน เพราะว่าเขามีฝาปิดท้ายระบบติดตั้งมาเสร็จสรรพตั้งแต่โรงงานนู่นน่ะมีแค่ในรุ่น Wildtrak เรื่องความถึกทนของ Ford Ranger ก็เป็นที่รู้กันนะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ก็ยังไงก็ไม่ทิ้งความเท่โดยชุดตกแต่งแบบ Wildtrak ทั้งเบาะหนังที่ดีไซน์ใหม่ แล้วก็ sport bar แถมยังเพิ่มความ safety เพราะมีกล้องมองหลัง รวมถึงสัญญาณเตือนระยะจอดทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังที่ช่วยให้ผมเนี่ยขับรถได้อย่างมั่นใจมากๆ มาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเล แต่ถ้าจะให้พิเศษกว่าที่เคยนะครับ ก็ต้องกินกันแบบสดๆ ให้ถึงแหล่งกินอย่างรู้ที่มาไปพร้อมๆกับการตระหนักรู้ และก็ร่วมอนุรักษ์ไม่ให้สัตว์ทะเลเนี่ยสูญพันธุ์ไปจากท้องทะเลไทย กับกลุ่มประมงพื้นบ้านที่รวมตัวกันสร้างแบรนด์คนทะเล ที่ผมว่ามันเป็น sustainable business หรือว่าธุรกิจที่สร้างความยั่งยืนในแบบท้องทะเลไทยกำลังต้องการ ได้นะ
ขวาขวาหน่อยได้อีกครับหันขวา อีกอีก อีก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 
ขวาแล้วนะขวาแล้วนะ ขวาแล้วนะ โอเคออกแล้วนะ แถวประจวบนี่มีอะไรเยอะเนาะ
ครับผม
มีอะไรบ้าง
ก็ มีคีรีขันธ์ครับ ครับ โชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเอาใช่ไหม
ใช่ครับผมคล่องกับพี่มันมากครับ
<laughs> แล้วเราเราเป็นคนคนคนที่นี่ไหมคนที่ประจวบปะ
ครับผมประจวบ ตั้งแต่เกิดเลยครับผมแต่ว่าชอบชอบทะเลชอบ ชอบอะไรที่อิสระครับผมชอบชีวิตที่
อ่าฮะ
ที่มันได้อยู่กับครอบครัว
เออ
กับข้าวยังได้กินฝีมือแม่อะไรแบบนี้ครับผมว่ามันสั้นนะชีวิตเราก็ ทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่า มันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะครับแต่ว่าผมประสบความสำเร็จเรื่องการใช้ชีวิตผมชอบตรงนี้ครับพี่
คือที่บ้านเนี่ยก็เป็นชาวประมงมา
ใช่
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละรุ่นพ่ออาจจะรุ่นปู่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่เลย
เด็กเละ
ใช่
เราก็สืบสานเราก็ต่อยอดอีกแต่คราวนี้เนี่ยอันหนึ่งที่พี่สนใจคือทำไมเราถึงหันมาทำแบบประมงแบบพื้นบ้านมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนที่ผมยังยังเล็กอยู่ก็คืออยู่ประถมศึกษาเนี่ย โอ้ยพวกหมึกพวกปูปลาเนี่ยปลาปลาทูเนี่ยเราไม่ต้องมีเครื่องมือทันสมัยเราไม่ต้องมีดาวเทียม เราไม่ได้คิดว่ามันจะหมดเราไม่คิดว่าปลามันจะน้อยลงเราออกไปเนี่ยเราทิ้งอวนเลยเราวางอวนวางแห่เลย เราได้ปลาแล้ว ก็คือว่าเช้าจับเย็นจับก็คือเราจะกอบโกยอย่างเดียว ต่อมามันเริ่มหายากขึ้นมันเริ่มไม่มีฝูงปลาเนี่ย เขาเรียกว่าฝูงปลาเนี่ยขึ้นมาบริเวณผิวน้ำเนี่ยน้อยลง พอผมอยู่มัธยมมันกลายเป็นว่าปลามันน้อยลงมาก ทำไมถึงรู้รู้ได้ไงปลาเนี่ยมันราคาสูงขึ้นสิบบาทสิบห้าบาทแล้วก็อีกอย่างก็คือว่า เราเนี่ยเพิ่มเครื่องมือ พูดง่ายมาก่อนเรามีกองอวนอยู่กองเดียวนะครับแค่กองเดียวต่อมาเนี่ยพ่อทำกองอวนเพิ่มอีกกองหนึ่งเพิ่มมาเรื่อยๆแต่ปลาเนี่ยยังจับได้เท่าเดิม แล้วตอนนั้นนะคนเริ่มคิดแล้วว่าปลาเนี่ยมันจะหมดเริ่มคิดว่าปลาน้อยลงแต่มันมีช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมผมจำไม่ได้ว่าปีอะไรนะแต่ผมจำได้ว่าผมอยู่มัธยมปลาย น้ำเนี่ยน้ำจืดมันไหลมาจากด้านเหนือ ไหลลงสู่ทะเลมันเกิด การเขาเรียกว่าปรากฏการณ์น้ำเบียดน้ำกันก็คือน้ำเนี่ยมันเบียดกันมันเบียดมันกันมันทำให้ปลาเนี่ยหนีหนีน้ำจืดมาหนีมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมาอยู่บริเวณอ่าวประจวบ
อ่า ทางนี้แล้วเปลี่ยน
ก็คือชาวประมงจะรู้เลยพอน้ำท่วมเนี่ย เตรียมได้หมึก เตรียมได้ปูเตรียมได้ปลาและมันก็จริงคือมันเป็นธรรมชาติของปลาครับปลามันน้ำเค็มมันจะน้ำจืดมันหนีใช่มันหนีมา
เข้าใจเข้าใจมันก็หนีน้ำน้ำจืดมา
จับกันนะเชื่อไหมว่าจับเนี่ยต้องปล่อยเน่าปล่อยทิ้งทุกคนรู้สึกว่าโอ้ยยังไงก็ไม่หมด อีกห้าปีให้หลังพี่เชื่อไหมครับว่าปลาทูไม่มีขาย ที่เรากินปลาทูอยู่ช่วงนั้นนะเราต้องนำเข้าจากมาเลนะครับ ไม่ได้แล้วมาถึงจุดนี้มันก็ไม่ได้
มันต้องทำอะไรสักอย่าง
ใช่ต้องทำอะไรสักอย่าง
คือลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างและไอ้สักอย่างนั้นน่ะคืออะไร
ถูกต้อง ก็คือการฟื้นฟูในรูปแบบการสร้างบ้านป่า เราก็คือชาวบ้านธรรมดาไปขอไม้ไผ่จากส่วนที่คนที่เขามีเพื่อนเป็นชาวไร่เราประหยัดต้นทุนนะแล้วก็ไม้ไผ่เนี่ยเราก็ไม่ได้ไปสร้างขยะในทะเลด้วยแล้วก็ไปขอทางมะพร้าวจากคนที่ทำสวนมะพร้าวเราต้องสร้างแหล่งอนุบาลมันขึ้นมามันก็เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละหน่อย แต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำชุมชนทำเนี่ยมันดี ประมงเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันก็มีแค่อย่างเดียวก็คือคนที่จับปลาเราพูดกันง่ายๆแต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องข้อกฎหมายกำหนดมาว่าเรือเนี่ยต่ำกว่าสิบตันก๊อสคือเรือประมงพื้นบ้าน สูงกว่าสิบตันก๊อสคือเรือประมงพาณิชย์ที่เราจะพยายามจะบอกเนี่ยเราไม่อยากจะแบ่งว่าเรือใหญ่เรือเล็กเป็นประมงอะไรเราต้องบอกว่าเครื่องมือ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยมันแบ่งได้ชัดก็คือเครื่องมือพื้นบ้านเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ว่าหล่อสัตว์น้ำมาติดอย่างเช่นอวนปลาทูเนี่ย เราก็จะเราจับปลาทูใช่ไหมเราใช้อวนปลาทูไปจับถ้าอยากได้ปูเอาอวนปูไปจับ อยากได้กุ้งเอาอวนกุ้งไปจับเราจะจับแยกประเภทประมาณที่ว่าพี่ๆเข้าใจไหมคือว่าเราจะไม่จับเหมาทุกคนรู้แล้วว่า อาชีพที่คุณทำไอ้ตรงไหนที่คุณทำลายล้างคุณรู้อยู่แล้วแต่ว่าอันไหนที่คุณช่วยได้เราอยากให้ช่วยบ้าง ที่
แล้วตอนตอนตอนนี้เห็นเห็นผลไหมเป็นรูปเป็นธรรมไหม
เห็นผลก็คือว่าเราไม่ต้องออกเรือทั้งวันเราไม่ต้องเหนื่อยออกปนปี้พูดแบบนี้ก็คือเราขายราคาอาหารทะเลที่มันสูงกว่าทั่วไปแต่เราแลก ด้วยอะไรแลกด้วย story ที่เราทำ เราแลกด้วยอะไรเราแลกด้วยความที่ว่าบริการ เราแล่ให้เราฟักไส้ให้เราซีลให้เราบอกระยะเวลาการเก็บให้มันเก็บได้แค่ไหน
อืม
เรือเข้ามาเนี่ยเราทำเลย จะจะเลยก็คือเราทำจนที่ว่าทำไมเราขายราคาสูงเนี่ย เราสูงเพราะอะไรเราสูงเพราะว่า เรามีที่มาด้วยกำไรเราเอาไปไหนอีกเราไม่ได้เอามาเข้าตัวเราตัวเดียวเราเอาไปเข้าไหนธนาคารปูบ้านป่าเราคืนรูปแบบไหนคืนให้ชุมชนเราทำอะไรได้เราทำ เราช่วยอะไรกันได้เราก็ช่วย
อืม
เราแค่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากที่ว่าผมต้องออกเรือหน้าดำหน้าแดงทั้งวันเราก็ออกแค่ครึ่งวันเราเข้าบ้านก็พอ หมายแบบนี้
แต่พี่ตูนบอกว่าเรือเล็กควรออกจากฝั่ง อารุณสวัสดิ์ ขณะนี้เป็นเวลาไม่น่าถึงหกโมง คือจริงๆ ถ้าเกิดจะออกไปแบบหาปลาทูกันก็ออกกันตั้งแต่ตีสองตีสามแต่ว่า ถ้าเกิดเราจะมา ตกปลากันนะครับดูความอุดมสมบูรณ์ของหน้าน้ำแถวนี้เนี่ยก็ออกมาได้คือประเด็นนี้กำลังจะบอกว่าคือที่เรามาเราไม่ได้มาแบบเรียนรู้อย่างเดียวนะครับไอจุดที่เรามาคือมันเป็นแบบคล้ายๆกับโฮมสเตย์เป็นทั้งแบบกึ่งๆโรงงานนะครับตกปลาแบบ แบบดั้งเดิมอะไรประมาณนี้นะครับก็น่ามาสัมผัสกันได้อยู่ใกล้ชิดกับชาวประมงพื้นบ้าน
ไม่ต้อง
อันนี้ยังถือว่าเป็นประมงพื้นบ้านป่ะ
ใช่ครับอันนี้แหละประมงพื้นบ้านใช้เบ็ดตกเนี่ย
ไอเบ็ดตกแล้วก็
อ่า
อุปกรณ์ที่เราใช้แล้วก็ไซส์ของเรือ
ที่หยิบมาหยิบมามาที่เนี่ยจะไปเรือเป็นเป็นแบบพื้นบ้านที่ไม่ใช่สปีดโบ๊ทก็ได้เพราะว่าแต่ว่าเราก็จะเตรียมกับอ่ากับทางบ้านเราก็คือพี่น้องของเราเนี่ยว่าจะไปเรือปลาทูหรือว่าจะไปเรือหมึกหรือจะจะมาตกปลาเราสามารถจัดการให้ได้แต่ว่าต้องบอกกับเราก่อนว่าอยากไปอะไร
อ่า คืออยากออกไปกับเขาตอนตีสามก็ได้อ่ะไปทำงานไปช่วยงานเขาจริงๆหรือไม่ไหวก็แบบเราอะ
อ่า ได้ได้หมด ใช่
ออกมาสักตีห้าครึ่งก็ได้ก็ไม่ว่ากันหรือว่าถ้าไม่อยากออกมาเลยเรียนรู้ที่ศูนย์อย่างเดียว
ก็ได้
ที่ก็ได้แล้วก็ไปไป
แล้วก็รอรอเรือให้เข้ามา
เออไปเที่ยวหาดเที่ยวถ้ำต่างๆมีเยอะแยะมากมายใช่ไหม
ได้ ใช่ครับพี่
เรื่องตกปลาเนี่ยขอให้บอก ปั่นแต่ปั่นเนี่ยปั่นเงี้ย
เออ ครับค่อยๆปั่นมา
ปั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเหรอลูกเฮ้ยมาละมาละเห็นละเห็นละเห็นละ สองตัว มาแล้วโหนี่เป็นตัวใหญ่ที่สุดที่แม่ผมเคยจับได้นะเนี่ย นี่ปลาอะไรครับ
ปลาหางแข็ง ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปย่างจิ้มซีฟู้ดกับนึ่งนะครับ พอได้มาผมก็ทำมันกิน
อืม โยนอย่างนี้เลยเหรอนั่นอ๋อ
ไม่ใช่ครับ สอนไม่จำเลยบอกให้โยนไปข้างหน้า
อ๋อเออโทษนะโทษโทษโทษ
อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดเราอนุรักษ์แบบนี้ไว้เรามีการร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเราช่วยกันรักษากติกานี้ไว้เนี่ย ปลาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นปูก็จะเพิ่มขึ้น พอท้องทะเลกลับมาอุดมสมบูรณ์เนี่ย ลูกหลานเราเพื่อนเราพ่อแม่เราไม่ต้องเครียดแล้วเราก็จะ หากินแค่หน้าบ้านไม่ต้องไปรับจ้างใครเขาไม่ต้องไปทำงานโรงงาน ก็กลับมาทำงานที่บ้านเรา กินข้าวที่บ้านเรา นอนที่บ้านเรา ผมแม่งคนรักทะเลนะพี่เพราะว่าผมแบบหากินอยู่กับมันอะผมก็อยากให้คนอื่นรักในแบบที่ผมรักแบบนี้เลย สมมุตินะครับถ้าผมเป็นลูกเนี่ยเขาจะไปเป็นครูเขาจะไปเรียนจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอยากจะมาทำทะเลผมไม่อยากให้เหลือแต่น้ำนะครับ ผมไม่อยากให้เหลือแต่ทราย ผมไม่อยากให้เหลือแบบนั้น ก็แค่นั้นเอง ป่ะเดี๋ยวไปถ่ายต่อ
ไปไหนอะ
ก็แล้วแต่พี่พี่จะให้ผมไปรอข้างในแล้วแต่พี่เลย
เออ
เราจะภูมิกลับครับ ผมยังไงก็ได้ ผม
อย่าไปเกาะเต่าอ่ะ
ไปได้ครับพี่เดี๋ยวให้พี่ไหว้ไป
เพิ่งรู้ว่าการเดินทางที่ทั้งได้รับและก็ได้คืนให้กับธรรมชาติแบบนี้เนี่ยมันได้เข้าใจแล้วก็ยิ่งได้สนับสนุนกลุ่มคนอย่างที่ทำ sustainable business แบบนี้มันถึงจะสนุกยิ่งกว่า ผมว่าเนี่ยแหละครับการเดินทางที่มีความหมายกับตัวผมมากกว่าที่เคยแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้พบจุดหมายในการเดินทาง ครั้งต่อไปแล้วครับ